สบายดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศ และ เอฟ ซี ทุกท่าน ต้อนรับสู่น้องลมอีกที่หนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้ เออไอ้หนูนักล่าเงินเดิมพันเสือมาขาย แหมมื้อนี้มา บางนี่เต้นแรกนะครับบางแรก สีกระตอง ไปก่อนนี่ เล่าแฝบครับ มื้อนี้ โอ้ จานซอนั่งอยู่นี่ แหมเป็นยังไงหางจักโลมื้อนี้หางจักโล
ซีโร่ซีโร่
ซีโร่อีกแล้วโอ้ย ซีโร่ที่เบาๆว่ะแหม ดีบ่นี่ติดเก้าเบิดแล้วบ่นี่ นะ ลวนเลือดติดเบิดแล้วบ่
หยอดแน่บ่หยอดแน่
หยอดแน่บ่หยอดแน่ครับแบบแบบนี่เนาะ แหม มือหนามใช่ล่ะกอบมือหนามไม่ใช่กอบมือหนาม กอบมือหนามเออ กอดบินมัน ทีมงาน โอ้เปิดไปเลยตัวหัวนี่คักแห้งพี่น้อง เปิดไปเลย หัวไฟเปิดไปแล้ว อยู่กับ วันนี้จูดไปเราตัวนี่ กับร้อย ออฟเปียพรกับร้อยหางใหญ่ราคาแปดเที่ยงวางหันหวานเจี๊ยบ เด้งมาเองแต่มือที่แล้วนี่ เขาบริจูด มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วนี่ จำได้บ่พี่น้องจำได้บ่นี่นี่ มาบักจัน มาบักจันเป็นนี่มาบักจัน วังหินครับทีเด็ดวังหินตัวนี้ กำลังกินเขาอยู่ เมื่อนั้นเราจึกจักเนาะเมื่อนั้นเนาะ มิจิพาเนาะมันจึกจัก ไปก้อนนะครับ นะครับ ไฟหลายครับบังไฟกับ สามสิบบังเขาจูดก่อนจูดเร็วเลยครับเดี๋ยวนี้ นี่ซอโศกแสงไม่เหรอครับ ซอโศกแสงจากน้ำยืน ท้องฟ้านะเป็นหัวต้องค่ำครับบังไฟตกข้างแต่อาทิตย์ก่อน หมู่ว่านหมู่ก่อนนะครับได้ให้เบิ่ง หัวต้องค่ำ
เออตั้งไปทั้งลม
เฮ้ยเฮ้ยด้ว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 ยแล้ว เฮ้ยมาหันตัว ไอ้เนี่ยจะบริเรียนพี่น้องไม่หาถ่ายคลิปโอ้โชคดีครับ เออนครพนม ออนอีเลเลยหนวดหลายโพด นครเชียงในนะครับ จันดีเบิกฟ้าตัวนี้จันดี นมตัวไหลโอ้ย หวดทอง สองต่อหนึ่ง หวดทองคำ ดีป่ะอาจารย์มาดีป่ะ
ครับพอสมานครับ
อาตมาน จันดีครับ เออ หาอยู่ข้างบนน้ำปุ่นกันหลายหลายอยู่มุมนี้ ใบก่อนได้ล้านครับหวดทอง เอาไปซะ ออกมาก่อนดีแต่แอดมินใบไรพี่น้องออกมาก่อน เพราะว่าหวดทองนะ เราเลยบริเวณใช้เมค่าเข้ามาไว้เหมือนนี้ สอธนาโอ้อยู่นี่บนตัวเนี่ยของไทยนี่ พี่น้อง ใช้เมค่า ใช้เม สอธนา กับโคกองนคร โคกองนคร มันนั้นมันติดจับ อยู่บ้านเอียงก็ มันน้นกอกเนาะ งามพี่น้อง แถวนี้ไม่ได้ผู้สาวที่ลงไฟทางบันน้องมีได้พี่น้อง บันดาลนะมันจะรัดแปดแปด เขาอยู่ร่วมกันนะ สุดแสน ขอบคุณครับ ทำไทยสุดกว่าไปหาเธอคน ไปให้ร่วมกันอย่างนี้ เงินห้องคือเป้าหมายเราต้องซื้อยังไรพี่น้อง คิดว่าตอนนี้ โอเคเนาะครับเดี๋ยวร่วมคลิปต่อไป นครพักขะ สิบสามสิบ
อะไรเนี่ย
ราคาไหลขึ้นพี่น้องราคาไหลขึ้น เออไป
ดันลูกดัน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 ลูกดัน
ดาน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 เออ เออไปเนิบๆพี่น้องแต่ไปตลอด
ครับต่อเขาแล้ว
เออ เออ เออ
ออกจากฐานนิ่งๆ
เออ
เบิ่งกันลุกกันไป
เบิ่งกันไป กันในเวลา
แต่ขอบ อาทิตย์จบจบ
เออ เบรกจึกจัก
อ่า
ปุ่นเจอขึ้นไปหุ่นข้อ
อ่า
เอ้ยจะมันง่ายพี่น้องเลยปุ่นข้อ
หัวไฟยันเปิดทันทีครับ
ข้อโจ ข้อโจข้อสู่คักราคาต่ำพี่น้องมื้อนี้วันนี้ไม่เหมือนวันวานเด้อมันนั้นออกออกคางหู้มันออกคางมันนั้น
เออ จะมาบินมาอย่างละ
เออ
จะสร้างมันขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วเนาะ
ครับผม
รุ่นกัน
ปีศาจหางจากบ้านพักขา
ปีศาจหางจากบ้านพักคะ
คอนพักขา
หรือว่านครผักค้าง
หาง ดี
ดี
อาการเดินทางถึงแม้ว่าจังหวะแรกจะเป็นนุ่มๆนิ่มๆ
ได้ร้อยเดียวบ่ คือไรหน่อยเนี่ย พุ่นก็ไปไรอยู่พุ่น
แต่ข้อดีก็คือการแต่งตัวเร็วนะครับพี่น้อง อ่ะเดินกันลุ้นกันนะครับเชิญครับ
โอ้ยเก่าจะมันขึ้นดี เออ สู้มือไปแน่ไหม
ก่อนปิดบางๆ
สู้มือไปแน่สู้มือไปแน่
เบา
เออพุ่น
เบาครับเบา
เบาและเบา
เบาถึงก็ประมาณสองสามว่า
เทพธาตุทอง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาสองนาที
ยี่สามอยู่
เงินเงินกำลัง อ่านไป
เพียงยี่อะไรอยู่เพียงยี่ เออ
คุยกันใจเย็นๆครับ
เออ
นี่คือสถิติคือเลขกำกับของเทพธาตุทอง
เพียงสามเพียงสามอะไร
มีเวลาคุยกัน
เทพธาตุทอง
โอ้ยบางทีพี่น้องการตลาดนี่คึกคักมากๆ
เออ
อาครูต่อไปครับครูต่อไปท่านรักษาคิวรักษาลำดับท่านมาท่าน
เพียงยี่ไรเพียงยี่ไร
แปดแปดในนามของแม่เลี้ยงเป้นะ
เพียงยี่ไรเพียงยี่เนี่ยเอา
ขอเวลาอีกสิบนาทีท่านใจเย็นๆครับรอให้ก่อนครับ
เพียงยี่ บ่ เพียงยี่ไรอยู่เพียงยี่ เออ เพียงยี่ไรเพียงยี่ เพียงยี่ไรเว้ย เทพธาตุทอง เพียงยี่เพียงยี่ เดี๋ยวด้วยพี่น้อง
นี่หน่อย
ยี่สี่บริเวณพี่น้อง
ขอให้พี่น้อง
ยกมือแปะๆเทพธาตุทอง
จงโชคดี
สาม
เอ
สองหนึ่งไป
อ อ่า เออ เออไปแล้วครับราคายี่สี่
แบบรุนแรงเลยแหละออกแบบรุนแรง
เอ อ อืม
ออกไปแล้วไม่เข้าเร็ว
ตบมือแปะๆยามค่อยขึ้นมานี่เออ
เป็นสภาพดีครับ
ธาตุทอง เออราคายี่สี่ยี่สี่
แต่การ เอาฐานการกินเงินแห่งไหลลื่นไปที่ท่านเรื่องของให้หลายนะครับขอความร่วมมือของท่านทั้งหลายขอบคุณอาจารย์ตั้งทุกค่ายครับ
พุดจวด ไป เทพธาตุทอง
แม่เลี้ยงเป้ปัญจรัตน์แปดแปด
เออ เออ
เลื่อนเข้ามาแล้วครับ
เออปกหน่อยว่าปกหน่อย
ส่วนตอนนี้ ส่วนตัวพลังปานเป็นที่งานของ
อ่า ดีบ่ดีบ่
หนุ่มหาดทอง
อืม แบ่งแน่แบ่งแน่จีล่ามาแบ่งแน่จีล่าเออ ว้า อ่ะ ทำเทียน นี่นี่นี่ผู้บรรลัยเพียงสิบวินี่ เทพสมพรมาลุ้นกันพี่น้อง ไปเก่งแล้ว แต่ละมือเสี้ยนอย่างนี้โอ้ยมือไหนน้อมันจะเสียบมาเนาะแต่ละมือแต่ละเว้นมันปิดหน้ามาเสียบมามัน ไม่เลี้ยงเป้เฮ็ดคนอีกแล้ว อืมไม่เลี้ยงเป้ เงินสร้างแสนหนึ่งมันเนาะ เอ้ยบุได้เอาเงินสร้างอะสั้นๆอยู่ หามองออก ว่า
เออข้างหน้ามันเล่นเพียงแล้ว
อืมพอได้เพียงสิบข่อยก็เลยลองกำมึงว่า
แม่นบ่
มันเก่งเอาไป
ราคามันเท่าไหร่ราคาสร้างนั่นสามสิบห้าแปดสิบ
ฮะ คุณแล้วเนาะ อืม
บ่แปดสิบสามสิบห้าแปดสิบแต่ข่อยเล่นนั่นสี่แปด
เออ วุฒิชัยราคาสามเจ็ดนี่ สามร้อยพันไปแล้วรุ่นเลขสี่ร้อยพี่น้อง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออ เบิ่งสี่ร้อยเลย
แต่คือเมฆดำครับจะมีเมฆเท่าๆเป็นเศษ
อืม รุ่นเลขสี่ร้อยพี่น้องเอ้ยวุฒิชัย คน
เป่าเปลี่ยนนะครับ
เออ มาแล้วมาแล้วเขากลับมาแล้ว
แล้วตอนนี้สามร้อย
คน
เจ็ดสิบห้าผ่านไป
สามเจ็ดห้าผ่านไป เจ็ด
นะครับ
มันไข่มาละราคาโหลดนะมันเหลืออยู่หอดแปดเพียงก็มี
สองร้อยเก้าสิบผ่านไป
เอ้ย ราคาแบบแปดเพียงก็มี
ออกมาแล้ว
คักหลายคักหลาย
เข้าไปอีกแล้ว
เอา เออ แปดเพียงผ่านบ่แปดเพียง
แปดเพียงมันผ่านแล้ว
เออ
ออกมาปุ่มมุมปุ่มมุม
เออ
นั่นมองฝ้าดำเป็นกลมๆนะครับก้อนกลมๆ
เออ ต่อเตยต่อเตยต่อเตยปวนปวน อืม
สีเพื่อได้บานไปออกมาจะมีฝ้าดำนะครับนั่นฝ้าดำไว้ขวางหนาใหญ่นะครับ
อ่า
กำลังเคลื่อนตัวเข้ากลางเลยท่าน
อ่า
นะครับ
อ่า
ดำหนา
อ่า
อีกจะมาออกมาหาฝาขาวแจ้งใส่ก้อนดำนะครับ
เออ
ออกมาแล้ว ขาวแจ้ง
ปวนต่อเตยต่อเตย
สามสิบผ่านไป
เออ
เรื่องตัวออกมาจะมี
ไผ่ดำไผ่ดำไผ่ดำ
ฝาเท้าไอ้ฝาขาวนะครับฝาขาวมันก้อนไว้ขวางนะท่าน เออ
เออ
มันจะมีเท้าเป็นขั้นเป็นขั้นได้ทุกวิทุกวินะครับ
เออ
ออกมาจะมีฝาขาวแล้วเป็นฝาเท้าของนกบินนะครับของนกบินก็ดี
เออ
เบียดออกเบียดเบียดด้านซ้ายของฝาขาวตรงขาวอมเท้าก้อนด้านล่างนะครับขาวอมเท้า อย่างคงทำเวลา คอยลดคอยเคลื่อน นั่นนะครับมันเบียดตรงไปไม่สูง ตามลงมา สามร้อยเจ็ดสิบคะแนน สามร้อยเจ็ดสิบคะแนน
เออ
เปลี่ยนพี่น้องจุดๆเขาไม่เห็นนะครับ
เชิญ
อ่ะเชิญพี่น้องเชิญ
ผู้น้อยผู้น้อย ดีบ่มันนี่ดีบ่
สิบสี่สิบนะครับ
อ๋อ ความหวังของพี่ข้างนอกนะครับ
คนเล่นกับผู้เคยแพ้เคยชนะกันละพี่น้อง
ลูกชายผู้น้อย
ครับ
ทั้งผู้ทั้งคำไพ่ทะลุฟ้าครับ
บางเทื่อก็ว่าเป็นอย่างตุโตคือให้คนคุยราคาต่ำแท้
ราคามันต่ำ
บางเทื่อสร้างของไฟคนก็
โอเคนะพี่น้องเนาะ
มีสัญญาใจกันอยู่นะครับอ่ารับ